แพทย์หญิงปุณฑริกาแห่งด็อกเตอร์เฟิร์นคลินิกชูนวัตกรรมซ่อนแผลสวยเนียนคว้ารางวัลในงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม ยังคงอยู่กันในงานประกาศรางวัลอันทรงคุณค่าให้กับเหล่าบรรดานักธุรกิจ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจจากหลากหลายวงการกันค่ะ ในงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม โดยล่าสุดคุณหมอเฟิร์นแพทย์หญิงปุณฑริกาตันตยานุสรณ์แห่งด็อกเตอร์เฟิร์นคลินิกค่ะ ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัลในสาขา Rising Star Business Aesthetic Clinic ค่ะ โดยคุณหมอเฟิร์นค่ะ เป็นแพทย์ที่ยืนหนึ่งในเรื่องการศัลยกรรม sub brow ค่ะ แผลสวยเนียนกริบด้วยเทคนิคพิเศษเลสกาแผลซ่อนใต้ท้องคิ้ว รับฟังคุณหมอพูดถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ รวมถึงจะมีนวัตกรรมอะไรมาให้ได้อัปเดตเทรนด์ความสวยความงามกันค่ะ
สวัสดีค่ะหมอเฟิร์นนะคะแพทย์หญิงปุณฑริกาตยานุสรณ์ค่ะเจ้าของเฟิร์นเอสเธติกคลินิกนะคะเราเป็นคลินิกศัลยกรรมนะคะที่มุ่งเน้นทางด้านศัลยกรรมรอบดวงตาค่ะก็ความรู้สึกวันนี้นะคะหมอรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากนะคะที่ทางอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยได้ให้เกียรติรับเชิญคลินิกของเรานะคะเข้าร่วมชิงรับรางวัลในวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการยืนหนึ่งของเราเนี่ยคือ Sub Brow Lift นะคะต้องบอกเลยว่าคลินิกทำตาเนี่ยมีเยอะมากนะคะแต่ว่าคลินิกของเราเนี่ยมุ่งเน้นเกี่ยวกับทางด้าน Sub Brow Lift Sub Brow Lift เนี่ยจะเป็นการยกกระชับใต้ท้องคิ้วจะตอบโจทย์สำหรับคนไข้นะคะที่กลัวการทำตาสองชั้นแต่ว่ามีปัญหาหนังตาตกหย่อนหรือว่าชั้นตาไม่ชัดคนไข้ก็จะชอบหัตถการแนวนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าการเอ่อเย็บแผลนะคะหรือว่าการดูแลเนี่ยของเราเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นเนาะสังเกตว่ารอยเย็บของเราเนี่ยจะไม่มีรอยเย็บที่ให้เห็นด้านนอกนะคะดังนั้นเนี่ยเราเป็นการเย็บแบบซ่อนไหมนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องแผลเป็นก็จะน้อยนะคะแผลสวยค่ะค่ะก็ตอนนี้นะคะคลินิกของเรานะคะก็ขยายพื้นที่การบริการนะคะเป็นสองเท่านะคะก็เพื่อรองรับนะคะจำนวนคนไข้ที่มากขึ้นนะคะแล้วเราก็ยังมีการ training ทีมแพทย์นะคะแล้วก็มีการรับทีมแพทย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อเพื่อรองรับการขยายการเติบโตของคลินิกค่ะได้ค่ะก็ของเรานะคะก็จะมีทุกช่องทางออนไลน์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะชื่อว่า Fern Aesthetic นะคะแล้วก็ถ้าอีกสำคัญนะคะอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง TikTok ค่ะก็จะมีไลฟ์สไตล์ของหมอด้วยนะคะที่จะเป็นการโชว์ไลฟ์สไตล์ของหมอค่ะแล้วก็จะมีช่องทาง ไลน์ นะคะแล้วก็มี แอท ดี อาร์ เอฟ อี อาร์ เอ็น ค่ะ ด็อกเตอร์เฟิร์นค่ะ